ครับสวัสดีครับ วันนี้มา ดูการสร้างนะครับ คอกวัว ง่ายๆครับงบไม่เกินหมื่นนะครับ พอดี ไม้ไปซื้อไม้เก่ามานะครับ เป็นไม้เก่า ซื้อมาต่อจาก นะครับ คนที่รู้จักกันนะครับต้นละ200 บาทนะครับ แต่ว่าไม้ คุณภาพดีอยู่ครับ อันนี้จะสร้างคอกวัวสำหรับวัวประมาณสัก7 ตัว 8 ตัวนะครับ ชุดแรกนะครับ ก็ใช้ ไม้ทั้งหมดนะครับ อยู่9 ต้นนะครับต้นสูงๆเราจะเห็นว่ามี9 ต้น นะครับ วันนี้ ตัวไม้ข้างหน้านะครับข้างหน้าตัวที่จะเป็นหมวกแก๊ปของเรานะครับ3 ต้นข้างหน้าเนี่ย จะมีความสูง วัดจาก พื้นนะครับ ขึ้นด้านบน2 เมตร 80นะครับเราฝังพื้นลงไป40 เซน นะครับส่วน ตัวที่ตัวกลางนะครับ3 ตัวกลางก็จะสูง จากพื้นนะครับ3 เมตร 20 เซนนะครับ3 เมตร 20ก็ประมาณได้นะครับ ตัวด้านหลังก็ อันนี้จะ ทำเป็นความสูงที่2 เมตร 75 เซนครับ วัดจากพื้นขึ้นมาส่วนเราฝังพื้นที่ ในดินนี่ลึกลงไป40 เซนทั้งหมดนะครับ ความกว้างเราใช้ นะครับ3 เมตรนะครับต่อช่อง นะครับความกว้างอยู่ที่3 เมตร เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่า ส่วนที่มีหลัก เล็กๆเนี่ยคือ อันนี้ผมจะอ้อมนะครับ ให้วัวอยู่ในเขต นี้เลยครับจะปล่อยวัวอยู่ในเขต ตรงรั้วนี้เลยพอดี โชคดีที่ผม มีกำแพงนะครับ เป็นด้าน ก็จะล้อมไว้แค่นี้นะครับก็ ใช้งบไม่น่าจะเกินหมื่นครับ สังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่า ไม้ ซื้อมา ตัวละ200ก็9 ต้นก็ 1,800 นะครับ ก็ไปใช้รถตัวเองขนนะครับ ก็เลยถูก ก็เป็นไม้ โอเคอยู่ครับ ส่วนไม้ยูคานี่ผมมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่นาที่ไร่นะครับ ก็ตัดมาเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณ ตัดมาอยู่นาประมาณ 20 ลำครับ ก็จะขึ้นโครงขึ้นอะไรนะครับ ก็ ส่วนดินที่ผมปรับพื้นใหม่นะครับ ดินที่ปรับพื้นใหม่ผม ซื้อ 6 ล้อ 2 รถ 500ครับ คู่ละ 500ครับ 12 รถ ครับ ก็ปรับใหม่ ให้ สูง มีระดับความสูงที่ต่างกัน เพราะว่าเวลาฝนตก จะได้ไม่ขังครับ ทีแรกผมว่าจะทำเป็นพื้นปูน แต่ว่า มาดูอีกทีหนึ่งดูพื้นที่จริงครับ ก็เลย คิดว่าเอาเป็นพื้นดินธรรมดา นะครับ เผื่อได้ขยาย นะครับ ขยายออกข้างๆ ก็เป็นที่ตัวเองครับ ขยายออกข้างๆไป เผื่อได้ วัวมาเยอะนะครับ คือโครงการก็ กะว่าจะ เลี้ยงประมาณสัก 20-30 ตัวครับ อันนี้ก็จะทำเป็นฟาร์ม ขนาดเล็ก นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็จะ ล้อมรอบ นะครับ ล้อมรอบ ให้วัวกินหญ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขต พอดีบ้านอยู่ติด บ้านอยู่ใน ตัว นิดนึงครับ ก็พื้นที่ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ เข้ามาที่ถนนก็ จะทำการล้อมปลูกหญ้านิดๆหน่อยๆครับ ส่วนหญ้าที่ปลูกไว้ก็จะปลูกอยู่ที่นา นะครับ ประมาณ 2-3 ไร่นะครับ ก็จะปลูก เดี๋ยวรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ